สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Civic Dimension นะครับ โฉมตาเหยี่ยว ปี 05 นะครับ คันนี้ก็จะเป็นล็อตท้ายๆแล้วนะครับ ก่อนที่จะขยับเป็นรุ่นต่อไป ตัวรถคันนี้ ต้องบอกเลยว่า สวยน่าใช้ครับ สภาพนี่แทบจะย้อนเวลากลับไปเลยครับ สีเงาสวยทั้งคัน มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่โดยรวมยังคงสภาพดีและน่าใช้มากๆครับคันนี้ ล้อเดิมขอบ 14 ยางโยโกฮาม่านะครับ ยางเนี่ยปี 2019 ปลายปีนะครับ ตัวดอกยางเนี่ยยังใช้งานได้อีกยาวๆเลย เป็นเซตเดียวกันทั้ง 4 เส้นนะครับ ล้อก็ยังสวยเลย สภาพนี้ต้องบอกว่าส่งเข้าประกวดจริงๆครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักใดๆเลยนะครับ มีประกันชั้น 3 แล้วก็ภาษีปี 65 พร้อมใช้งานจริงๆ แล้วก็จะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ไม่ว่ารถคุณจะเสียอยู่ณจุดใด ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปคอยให้บริการช่วยเหลือถึงจุดนั้นๆเลยครับ อุ่นใจหายห่วง รถเดิมๆเลยนะครับ เครื่อง 1,700 ไม่เคยติดแก๊สเกียร์ออโต้ รถโดยรวมต้องบอกว่าสะอาดและน่าใช้งานมากๆครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดปิดประตูให้รับชมกันนะครับ เปิดปิดนิ่มทุกบานครับ ในส่วนของสติกเกอร์ G-Con โครงสร้างตัวถังก็ยังคงอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ รถเดิมเดิมเดิมจริงๆนะครับ เดิมสนิทหลังคาไม่มีด่างซีดนะครับ สีเงาสวยทั้งคันเลย เดี๋ยวรับชมภายในกันนะครับ ภายในก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับผม สะอาดน่าใช้งาน วิทยุเดิมโรงงาน เกียร์เข้าเปลี่ยนนิ่มเครื่องนิ่งเงียบเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สุดๆ พร้อมใช้งานขึ้นเหนือลงใต้ได้เลย ใครหารุ่นนี้อยู่ใช้งานไม่ผิดหวังครับ ไม่เสียเวลาแน่นอน สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ สะอาดทุกจุดแทบจะทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันบ้างนะครับ เบาะหลังก็สะอาดน่าใช้งานเช่นเดียวกันครับผม แผงซาวก็สะอาดน่าใช้ครับ ระบบใช้งานได้ ทั้งคันนะครับ ไม่มีจุดไหนต้องไปซ่อมต้องไป ดูแลเลย รถต้องบอกว่า รับไปเติมน้ำมัน ขับออกเที่ยวขับไปธุระทำงานได้เลยครับไม่ต้องกังวล เดี๋ยวจะลองเช็คระบบไฟไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้กุญแจ อยู่ครบ3ดอกเลยนะครับรีโมทคอนโทรล ก็สามารถ ใช้งานได้ปกติอยู่เลย ระบบแจ้งเตือนบนหน้าปัดก็ขึ้นครบทุกจุดนะครับ จะมีออโต้ล็อกด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเลยนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนิ่งๆเงียบๆเลยครับผม เปิดแอร์เลย แอร์เย็นนะครับคันนี้ แอร์หนาวเลยล่ะครับระบบ ทั้งคันต้องบอกว่าสมบูรณ์มากครับลูกค้าที่ รับไป สามารถนำไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยไม่ต้องซ่อมให้ปวดหัวนะครับ รับประกันเลยครับคันนี้
Hits 955.
พวก คู่มือการใช้งาน book service สมุด Honda ก็ยังคง มีครบนะครับผมเจ้าของเดิมเนี่ยต้องแจ้งว่าเข้าบริการศูนย์ Honda เนี่ยตลอดการใช้งานเลยครับ คาบล่าสุดนี่เมื่อปีที่แล้วเอง โอเคเดี๋ยวมาเช็คพวกสวิตช์กระจกต่างๆนะครับ กระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ปกติขึ้นลงครบทั้ง4บานครับผม กระจกพับไฟฟ้านะครับ พับเข้า แล้วก็กางออกนะครับ ได้ปกติเลย ปรับทิศทางการมองเห็นนะครับ ได้ครบ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ รถต้องบอกว่า สภาพนี้ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่จะเจออีกครั้งนะครับหาอยู่แนะนำเลย บังแดดก็ยังคงอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ แต่ฝาครอบกระจกไม่มีแล้วนะครับผม แต่ตัวกระจกไม่มีแตกร้าวครับ เกียร์ออโต้เข้าเปลี่ยนนิ่มครับผม เก๊ะสัมภาระอะไรต่างๆ ก็ยังคงปิดล็อกใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนของ ถาดวางแก้วก็จะมีช่องแบ่งซ้ายขวาก็ยังคง กดสวิตช์ ลงมาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแอร์ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมภายในห้องเครื่องกันต่อเลย ในส่วนของพลาสติกหุ้มตัวดึงฝากระโปรงก็ยังคงอยู่เลยนะครับ รถพร้อมใช้งานจริงๆ รถเดินเรียบนิ่งเงียบนะครับ ขึ้นเหนือลงใต้ได้เลยเดินทางไกลรับประกันเลยครับผม นอกจากมีประกันชั้น3แล้วก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน และในส่วนของตัวรถก็ต้องบอกว่าสมบูรณ์พร้อมใช้ไม่ต้องกังวลใดๆเลยครับ รถมือเดียวไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ เล่มสมุดเดิม เจ้าของลำดับเดียวครับ โอเคครับผม ทุกอย่างก็ยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านท้ายบ้างนะครับ รถเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องไปก่อน เพดานอะไรก็สะอาดหมดนะครับ หาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังครับคันนี้ รับไปเติมน้ำมัน ออกเที่ยวอย่างเดียว <laughs> สวยทั้งคันจริงๆครับ พรมกุท้ายก็ยังคงอยู่ในสภาพที่สะอาดน่าใช้งานจริงๆ ในส่วนของใต้พรมนะครับ ก็จะมีพวกล้ออะไหล่ แล้วก็อุปกรณ์ ขันล้อนะครับ แล้วก็ขึ้นแม่แรง แม่แรงจะอยู่ใต้โฟมอันนี้นะครับผม ชิ้นโฟมก็อยู่ในสภาพที่ดี นี่เลย ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยเจาะใดๆนะครับ พื้นสวยสะอาด รถไม่เคยจมน้ำนะครับ โอเค เปิดให้เห็นกันเลยทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่ครับ อันนี้คือแม่แรง ท้ายพื้นสวยๆเลย สวยทั้งคันทั้งตัวถังและก็สีรถยนต์นะครับ ในส่วนของสติกเกอร์บริการเคลือบสีของทาง Honda ก็ยังคงติดอยู่ที่ ฝากระโปรงท้ายด้านในอยู่นะครับ ต้องบอกว่าเดิมจริงๆ เดิมและก็สวยสะอาดน่าใช้งานด้วยครับ สำหรับท่านที่หาใช้งานอยู่แนะนำเลยครับ คันนี้ไม่ผิดหวังมาไม่เสียเวลาแน่นอนครับ รับไป ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ เกียร์ ระบบไฟ ยาง อะไรต่างๆ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้จริงๆครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ รถมีประกันชั้น 3 มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ครบครับ ใครหาอยู่ รีบตัดสินใจให้ไวครับ แนะนำเลย ไม่เสียเวลา แล้วก็อุ่นใจเวลาขับขี่ใช้งานแน่นอนครับผม โอเค ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Civic Dimension ตาเหยี่ยวปี 05 คันนี้ รถมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สเครื่อง 1,700 นะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ